ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยนะครับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอบถามพี่ๆที่ มีความรู้เกี่ยวกับรถไถฟอร์ดนะครับ พอดี คันนี้นะครับ ผมซื้อมานานแล้วครับ คือตอนนี้ผมไปซื้อมาผมได้คันนี้มาจากโรงจำนำนะครับ พอดีเจ้าของเก่าเขาเอาไปจำนำไว้ แล้วทีนี้เขาไม่ได้มาไถ นะครับ ผมก็เลยไปซื้อมานะครับ ก็อยากจะถามพี่ๆนะครับว่า ตอนผมไปซื้อน่ะเขาบอกว่าเป็นฟอร์ด 6600นะครับ 6600นะครับผม ก็เลยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถฟอร์ดเท่าไหร่นะครับ คือตัวนี้นะครับ มันเป็นเครื่อง นี่ครับมันเป็นเครื่อง T3 นะครับ T3 D5 นะครับ NN นะครับ 6015J นะครับอันนี้มันเป็นรหัสเครื่องของ อะไรนะครับ พี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็มัน ตัวนี้จะเป็น ตรงเกียร์นะครับ จะเป็น นี่ครับ D2NN 7006F นะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นตัว S นะครับนี่ครับ นี่คือชุดเกียร์นะครับ ส่วนตัวเฟืองท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นใน กองไฮดรอลิกนะครับ กองไฮดรอลิกจะอยู่ด้านบน เพราะว่าที่ผมสังเกตนะครับ มันอยู่บ้านผมมันมีคันหนึ่งแต่อันนั้นเป็นฟอร์ด5,000นะครับ แต่ว่าเห็น พี่เห็นน้าเขาบอกว่ามันเป็นท้าย6610นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ เฟืองท้ายรหัสมัน ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันมีแต่ขีดมันมีแต่ฝุ่นนะครับ หาไม่เจอ นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับเผื่อมีนะครับ คันนี้ผมได้มา น่าจะ6-7 ปีแล้วมั้งครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ว่า 6610 กับ 6600 นะครับฟอร์ด5,000ฟอร์ด7,000อะไรเงี้ยมันต่างกันยังไงนะครับ เนี่ยวันนี้มันเป็นฝานี้เขาเรียกฝาไฮดรอลิกครับใช่ไหมฝาไฮเนาะ เนี่ยมันจะเป็น DINN 501นะครับ แล้วก็ มันไม่ชัดนะครับตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัว M แล้วก็ T อะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวเฟืองท้ายนะครับยังหา นี่รหัสมันอยู่ตรงนี้ น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ เป็น เดี๋ยวนะครับดูก่อน DONN นะครับ แล้วก็ 4013 ตัวนี้น่าจะเป็นตัว A นะครับ A แล้วก็ 5B นะครับ ตรงนี้จะเป็น 13มั้งครับเนี่ย13นี่ครับ นี่ครับพี่ๆที่มีความรู้ก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับแต่ที่แน่ๆผมไม่แน่ใจนะครับว่า 6600 มัน 65 หรือ 70 แรงม้านะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ เครื่องจะเป็น T3 นี่ครับ T3D นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คันนี้ ผม ซื้อมา เอาไปเปลี่ยนลูกสูบแค่ครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับ ทำเครื่องมาแค่ครั้งเดียวนะครับตอนที่ไปทำเครื่องมัน รถมันนี่นะมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า ตอนเอาไปซ่อมก็ไม่ได้เครื่องก็ไม่ได้หลวมไม่ได้นะครับแต่ว่าช่างเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น ลูกสูบเทอร์โบให้เขาบอกว่าเป็นลูกสูบเทอร์โบผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ลูกสูบแบบไหนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกก้านวาล์วพวกอะไรใหม่หมดเลยนะครับทำมาครั้งเดียว ตอนที่ผมไปซื้อมานะครับไอ้เจ้าของร้านไอ้เจ้าของโรงรับจำนำอ่ะ เขาบอกว่า ตอนแรกคันนี้มันมีเทอร์โบมา แต่ เจ้าของนะครับ เจ้าของคนที่เขาไปจำนำอ่ะเขาถอดเทอร์โบออกนะครับ แล้วก็ ลุงที่อยู่โรงจำนำอ่ะเขาบอกว่ารถคันนี้ คือลงมาจากตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการประกอบไม่มีการแยกชิ้นอะไรมาเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นชุดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ ผมได้คันนี้มาสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนที่ผมไปซื้อมานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า จอดอยู่โรงจำนำนะครับ2 เดือนเอ้ย2 ปี เจ้าของโรงจำนำบอกจอดอยู่2 ปีนะครับ แล้วก็ ที่จริงมันมีรถอยู่4 คันนะครับ แต่คันนี้คือสภาพอะที่ผมได้มาน่ะคือเครื่องแน่นที่สุดแล้วเครื่องดีกว่าคันอื่นหมดเลยแต่เสียอย่างเดียวคือล้อหน้ายางหน้ากับยางหลังนะครับ ไม่มีดอกยาง แต่ผมก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้แล้วเขามาเปลี่ยน ดอกยางข้างหลังเปลี่ยนยางหลังแล้วก็แต่ยางหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ไปซื้อมานะครับ แล้วก็ผมมาทำสีเองอะไรเองหมดเลยนะครับ ผมก็พยายามศึกษานะครับพยายามอ่านในเน็ตใน ตามเพจตามในโซเชียลต่างๆนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า 6600 ไอ้ฟอร์ด 5,000 ฟอร์ด 7,000 ฟอร์ด 6610 600นะครับมันต่างกันยังไงแต่ผมรู้แค่ว่าอะไรทุกอย่างอะมันสลับกันได้หมดนะครับ นี่ครับก็ พี่ๆที่ใช้รถฟอร์ดอยู่นะครับที่มีความรู้ในนี้ก็คอมเมนต์บอกรายละเอียดผมหน่อยนะว่า เครื่อง T3 นะครับมันใช่ 6600 จริงไหมนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็บอกให้เกี่ยวกับให้เป็นความรู้สำหรับผมนะครับ คือผมก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ขับไถไร่เป็นอย่างเดียว ซื้อมาก็เห็นเครื่องแน่น ผมก็ เครื่องแน่นสภาพดี ชุดเกียร์ชุดอะไรไม่มีปัญหานะครับ power ไดชาร์จอะไรใช้ได้หมดทุกอย่างปกติไฮดรอลิกยกขึ้นปกติไม่มีปัญหาอะไรผมก็ ซื้อมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาก็ได้ ผมซื้อมาประมาณ250,000 260,000นะครับ แล้วก็รวมผาน ก็เกือบ300,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้ไถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามระยะที่ผมใช้นะครับ มาตลอด นะครับ มีคนเคยมาถามซื้อผมอยู่นะครับ ผมจอดไว้หน้าบ้านนานนะครับ เพราะว่าหมดฤดูการทำไร่ก็จะจอดไว้ประมาณสัก5-6 เดือนนะครับ แต่ก็สตาร์ทเครื่องไว้ตลอดนะครับ2 วันที่ ประมาณนี้2 วันครั้ง3 วันครั้งนะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังวิ่งเข้ามาในไร่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ จะเป็น10 นาทีละยังไงก็ขอขอบคุณ ที่แนะนำแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ